พระองค์ทรงค้นพบการเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสาร
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง วันนี้พบกับผม ผู้พันสัปเหร่อนะวันนี้ผมมีเรื่องดีๆ มาแนะนำกับท่านผู้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ครับ ท่านผู้ฟัง การแต่งตัวด้วยเครื่องประดับ เป็นค่านิยมสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์ เพราะทำให้คนเราดูงดงาม ทันสมัย และเชิดหน้าชูตาได้อย่างดี จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนเราไปแล้ว แต่เนื่องจากเครื่องประดับดังกล่าวยังเป็นเพียงเครื่องประดับภายนอกที่นำมาประกอบกับตัวเรา ผู้ที่สวยเพราะแต่ง ดีเพราะแต่ง จึงอยู่ในฐานะพลอยสวยพลอยดีไปด้วยเท่านั้น เพราะค่าและความงามยังเป็นเครื่องประดับส่วนตัวเป็นอย่างไรก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ ถอดเครื่องประดับออกเมื่อใด ก็คือถอดความงามออกจากตัวมันนั่นเอง วันนี้ผมจะมาขอแนะนำความงามอันแท้นะครับ ถ้าจะให้สวยแท้งามแท้ ต้องประดับตัวเองให้มีค่าด้วยเครื่องประดับภายในนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้รู้บอกว่า อันที่หนึ่งประดับมือและนิ้วด้วยการให้ ขอย้ำนะครับ ประดับมือและนิ้วด้วยการให้ เพราะการให้ทำให้คนงดงาม เป็นที่รัก เป็นที่นิยมของผู้อื่น ผู้ให้เองก็เป็นสุขสบายใจ ไม่เร่าร้อน เหมือนความคิดที่จะกอบโกยหวงแหนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อันที่สองท่านบอกว่า ประดับปากและคอด้วยคำสัตย์เพราะการพูดจริงจะทำให้น่าเคารพน่าไว้วางใจเป็นที่นิยมเชื่อถือของคนทั่วไป ส่วนอันที่สามเนี่ยท่านบอกว่า ประดับหูด้วยการฟังอย่างเคารพ เพราะการฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างใช้วิจารณญาณ เป็นทางให้เกิดสาระ ข้อคิดที่ดีแก่ชีวิตทำให้ได้ประโยชน์ถึง 5 ประการ คือได้ฟังเรื่องใหม่ ได้วิจัยเรื่องเก่า บรรเทากังขา เกิดสัมมาทิฏฐิ และมีจิตผ่องใส สรุปดังนี้นะครับ คนที่จะงามแท้ มีเสน่ห์จริง จะต้องมีความดีที่ผู้อื่นประทับใจนะครับ ความเป็นคนดีมีคุณภาพเนี่ย เป็นเครื่องประดับตัวตลอดไป เพราะเป็นเจ้าของความงามตัวจริง ส่วนท่านจะเลือกความดีชนิดไหนมาเป็นเครื่องประดับประจำตัว ก็ขอให้ท่านได้โปรดพิจารณา ดูเอาเถิด จาก ผู้พันสัปเหร่อ สวัสดีครับ
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล หนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสาร